ล้างรถที่ Steel Elite Car Care ต่างกับที่อื่นยังไง มาดูกันค่ะ เมื่อลูกค้ามาถึงพนักงานจะพาลูกค้าไปที่ห้องรับรอง ภายในจะมีน้ำขนม Wi-Fi และ Netflix YouTube ไว้บริการระหว่างรอรับรถค่ะ ในส่วนของการล้างรถแบบพรีเมียมของทางร้าน ขั้นแรกเราจะลงน้ำยาสลายคราบล้อ และทำความสะอาดลง detail ในส่วนต่างๆ ขั้นตอนต่อไปลง snow foam ใช้แปรงทำความสะอาดโลโก้เก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุม แล้วลงแชมพูแว็กเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วเรา move มาในส่วนของโซนแห้งกันค่ะ พนักงานจะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายใน เก็บรายละเอียดต่างๆ ทุกซอกทุกมุมของตัวรถ รวมถึงแงะหินเก็บรายละเอียดที่ล้อ พ่นเคลือบพลาสติกและเช็ดกระจก แถมทางร้านยังมีบริการให้คำปรึกษาและแนะนำในการดูแลรักษารถ โดยช่างระดับมืออาชีพด้วยค่ะ สุดท้ายมีการตรวจเช็คก่อนส่งรถให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้ความประทับใจและเหมือนได้รถใหม่ออกจากโชว์รูมเลยค่ะ